มงคลสูตรตอนที่ 16
เป็นหนึ่งใน10ของ พระธรรมที่พุทธองค์ทรงแสดงไว้ในอังคุตตรนิกายทัศกนิบาต ที่เรียกว่านาถกรณธรรม10เป็นหนึ่งในนั้นคือกิงกรณีเยสุทัคคตา เป็นผู้ที่มีความขยันในกิจทั้งปวง1 ใน 10ถ้าพูดถึง10ก็คือ อันที่หนึ่งได้แก่เป็นผู้ที่มีศีลอันที่สองเป็นผู้ที่คงแก่เรียนที่เรียกว่าสุตตะ อันที่สามก็คือกัลยาณมิตรตามีเพื่อนที่ดี เพื่อนพรหมจารีที่ดีโสวจัสตา ก็ได้แก่เป็นผู้ที่ว่าง่ายสอนง่าย กิงกรณีเยสุทัคคตาเป็นผู้ที่ฉลาดในกิจการทั้งปวง หรือขยันในกิจการทั้งปวง ธรรมกามตาเป็นผู้ที่ใคร่หรือสนใจในการศึกษาธรรม วิริยะความเพียรสันโดษยินดีในสิ่งที่ตัวเองมี ตามมีตามได้ตามกำลังตามความสามารถสติก็คือระลึก ที่เป็นไปในกุศลปัญญาก็คือรอบรู้ ใน สังขาร หรือในกายนี้ อย่างท่วนทั่วไม่มีอะไรที่จะต้องสงสัยว่า ไม่ใช่ของของเราไม่ได้เป็นเราไม่มีตัวตนของเราจนสามารถที่จะเห็นแจ่มแจ้ง ยถาญาณทัศนะก็คือรู้และเห็นตามความเป็นจริงอย่างนั้นว่าเป็นเช่นนั้น ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเราอันนี้ท่านเรียกว่าเป็น ปัญญาทั้งหมดนี้ท่านเรียกว่าเป็นนาถกรณธรรม พุทธองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เธอจงเป็นผู้ มีที่พึ่งเถิด อย่าได้เป็นผู้ไม่มีที่พึ่งเลย เพราะบุคคลผู้อยู่อย่างไม่มีที่พึ่งย่อมเป็นทุกข์ คำว่าเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีที่พึ่งเถิดหรือจงเป็นผู้มีตนเป็นที่พึ่งเถิดเนี่ยหมายความว่ายังไงก็หมายความว่า ตนคำว่าตนท่านหมายถึง อัตตะคำว่าอัตตะก็แปลความหมายว่า ไปอย่างต่อเนื่อง คำว่าไปอย่างต่อเนื่องก็คือว่าชาตินี้ตายแล้วก็เกิดชาติใหม่ต่อไปอันนี้หยาบๆคำละเอียดก็คือ ตนหมายถึงจิต ที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วขณะ แล้วก็ดับไป แล้วก็เกิดขึ้นสืบต่อตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแล้วก็เกิดขึ้นสืบต่อแล้วก็ดับไปไอ้ที่ดับไปแล้วนะไม่ได้กลับมาอีกแต่ว่าจิต ที่ดับไปแล้วก็จะเป็นปัจจัยให้จิตเจตสิกเกิดพร้อมกับจิตในขณะต่อๆไป ต่อเนื่องไปท่านจึง เรียกว่าอัตตะแปลว่า ไป อย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะไม่ไปเลยก็คือดับกิเลสทั้งปวงหมดไม่มีการเกิดแล้วก็ไม่มีการตายอันนั้นท่านเรียกว่า นิพพุติหรือว่านิพพานแปลว่าดับ การเกิดแก่เจ็บตายที่เป็นทุกข์ในวัฏฏะได้หมดสิ้น ก็ต้องมีธรรมเป็นที่พึ่ง อันนี้ถือว่าเป็นมงคล ถ้าพูดถึงมงคลตามที่กล่าวมาแล้วนั้นเราสามารถแบ่งออกเป็นสองแบบสำหรับพระภิกษุก็คือมงคลธรรมดาท่านอยู่อย่างเป็นสุข ตามที่กล่าวมาแล้วแล้วก็มงคลอย่างสูงสุดนั้นก็คือ มงคลที่เป็นนาถกรณธรรมคือธรรมเป็นที่พึ่งพึ่งก็คือ เป็นประโยชน์ในปัจจุบันเป็นประโยชน์ในโลกหน้า และเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดคือดับทุกข์ทั้งปวงได้ ศิลปะหรือวิชาในทางพระพุทธศาสนานั้นไม่ใช่ว่ามีศิลปะตามที่กล่าวมาแล้วเท่านั้น อันนั้นเป็นเรื่องของวิชาการหรือว่าศิลปะหรือความรู้ที่ ภิกษุมีแล้วก็ช่วยตัวเองได้ไม่รบกวนคนอื่น แล้วก็ช่วยหมู่คณะได้ให้อยู่กันอย่างเป็นปกติสุข ส่วนที่จะ ดับทุกข์ได้ หรือยังไม่ถึงความดับทุกข์ก็สามารถที่จะ เป็นประโยชน์ในโลกหน้าได้ไปสู่สุคติได้ หรือเป็นประโยชน์สูงสุดคือดับกิเลสทั้งปวงได้ เมื่อภิกษุบวชเข้ามาในสมัยพุทธกาลก็จะถามประชาอาจารย์หรือว่ามีธุระอะไรที่จะต้องศึกษาบ้างหรือว่ามีวิชาอะไรที่จะต้องศึกษาบ้างท่านก็แสดงว่ามีคันถธุระศึกษาพระพุทธวจนะพระไตรปิฎก แล้วก็วิปัสสนาธุระได้แก่การเจริญวิปัสสนาเพื่อรู้แจ้งอมตะธรรม ตามที่ได้กล่าวในเบื้องต้นแล้ว วิชาในพุทธศาสนานั้นแบ่งออกหลายระดับ มีประเภทวิชา3วิชา4วิชา8วิชา3ก็คือปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้จุตุปาตญาณ การรู้การเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลายอาสวัคยญาณคือขจัดอาสวะทั้งหลายทั้งปวงให้สิ้นวิชานี้ถือว่าเป็นยอดของวิชาคือขจัด อาสวะคือกิเลสที่หมักหมมอยู่ในจิต สั่งสมอยู่ในจิตข้ามภพข้ามชาติมานั้นเนี่ยสามารถที่จะถอนขึ้นได้ด้วยวิชา คือรู้อย่างแจ่มแจ้งวิชาท่านแปลว่ารู้อย่างแจ่มแจ้ง วิชาสี่ก็คือ รู้ทุกข์ รู้ทุกขสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ นิโรธะ รู้การดับแห่งทุกข์ มรรค คือรู้วิธีหรือรู้ทางแห่งการดับทุกข์ วิชาแปดได้แก่วิปัสสนาญาณ ความรู้แจ่มแจ้งใน รูปและนามที่ไม่เป็นของเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นตัวตนของเรา เป็นสักแต่ว่าเท่านั้นไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา มโนมยิทธิฤทธิ์ทางใจ อิทธิวิธีแสดงฤทธิ์ได้ทิพโสตหูทิพเจโตปริยญาณ กำหนดรู้ใจผู้อื่นปุเพนิวาสานสีญาณระลึกชาติหนหลังได้ ทิพจักขุคือตาทิพอาสวัคยญาณ ก็คือ วิชาที่ขจัดอาสวะทั้งปวงได้ก็คือปัญญาเกิดหรือวิชาเกิดรู้อย่างแจ่มแจ้งคือ รู้ด้วยวิปัสสนาญาณตามลำดับจนสามารถที่จะหลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นได้ตามลำดับเป็นพระอริยบุคคล ถ้าประมวลแล้ววิชา3ก็ดีวิชา4ก็ดีแล้วก็วิชา8ก็ดี หรือนาถกรณธรรมนั้นก็ดีในที่สุดก็ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุด รวมลงในที่เดียวคือปัญญา ปัญญาเข้าใจ ตามความเป็นจริงว่า กายนี้ คือรูปกายและนามกายได้แก่จิตเจตสิกนั้นนี่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป หรือรู้ว่าทุกขณะเดียวนี้เนี่ย เป็นทุกข์ตลอดเวลา ทั้งเหตุแห่งทุกข์อยู่ตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะว่าแต่ละขณะเดียวนี้นั้นมีทั้งเกิด และก็ดับ เกิดดับแล้วก็คือเป็นเรื่องของการเกิด แล้วก็แปรเปลี่ยน ก็คือแก่ แล้วก็ ดับก็คือตาย อันนี้เป็นเรื่องของการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของจิตท่านเรียกว่า อนุขณะคือจิตขณะหนึ่งที่เห็นก็ตามได้ยินก็ตาม ได้กลิ่นก็ตามรู้รสก็ตามถูกต้องสัมผัสก็ตามนึกคิดก็ตามก็เกิดขึ้นดับไปอันนี้เป็นขณะ แต่ว่าถ้าเป็นอนุขณะนั้นก็จะเป็น เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปคำว่าอนุขณะแปลว่าขณะเล็กๆที่แบ่งแยกย่อยออกไปอีก ในขณะที่เห็นนั้นก็จะมีเห็นที่เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถ้าได้ยินก็ ได้ยินเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปไอ้ที่เห็นคราวก่อนนั้นกับได้ยินขณะต่อมานั้นนี่ไม่สามารถกลับมาอีกเลย ท่านเรียกว่าคณิกะมรณะคือการเกิดแล้วก็การตายทุกๆขณะ เมื่อ ดับแล้วหมดแล้วหายสิ้นไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลย แต่ว่า เราไม่รู้ตามความเป็นจริง จึงเข้าใจว่าไม่เกิดไม่ดับ เห็นก็เที่ยง ได้ยินก็เที่ยง ได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสก็เที่ยง อันนี้เพราะไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าทั้งเห็นทั้งได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนั้น ดับหมด ตั้งแต่เช้ามาจนถึงเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีอะไรเหลือที่เห็นเดี๋ยวนี้ได้ยินเดี๋ยวนี้ก็เห็นใหม่ได้ยินใหม่ก็เป็นขณะใหม่ อันนี้รู้ตามความเป็นจริงก็คือรู้ว่าขณะนี้นี่เป็นทุกข์เพราะเกิดแก่และก็ตาย คราวนี้เหตุของ การเกิดทุกข์นั้น ท่านเรียกว่าเป็นตัณหาคือความติดข้องต้องการอยากได้ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นโลภะเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตนั้นนี่ เพราะไม่รู้ตามความเป็นจริงว่า ไม่มีเราหรอกแต่ละขณะนั้นมีแต่การเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทั้งเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดแต่ละขณะนั้นนี่ไม่เหลืออยู่เลย หรือรูปแต่ละขณะนั้นที่ปรากฏ หรือรูปกายก็แล้วแต่ในส่วนนั้นก็คือ มีการเกิดขึ้นแล้วก็สืบต่อแปรเปลี่ยนแล้วก็ดับไปทุกขณะ แต่ว่าในการที่เกิดขึ้นตั้งอยู่สืบต่อ แปรเปลี่ยนแล้วก็ดับไปนั้น เป็นลักษณะของการ เกิดดับที่ ไม่เปิดเผย ไม่พิจารณาไม่เข้าใจ ก็ยึดมั่นถือมั่นว่า ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆแท้ที่จริงแล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ ก็เหมือนกับ ดอกไม้ที่จะบาน ในตอนเช้าๆไม่ได้บานออกไปทีเดียว ในตอนเย็นๆบัวจะหุบเข้าก็ค่อยๆหุบเข้าสังเกตดู เรามองว่ากำลังบานอยู่แต่ว่าพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้ว เรามองดูอีกทีหนึ่งพระอาทิตย์ตกเขาก็หุบเข้า อันนี้ก็เป็นเรื่องของการ ที่ไม่พิจารณาก็ไม่เห็นในเรื่องของการเกิดดับหรือการแปรเปลี่ยน อยู่ตลอดเวลา เมื่อไม่รู้อย่างนี้นี่จึงเข้าใจว่า กายนี้ก็เป็นของของเรา กายนี้ก็เป็นเรากายนี้ก็เป็นตัวตนของเรา จิตที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดก็เป็นเราเห็นเราได้ยินเราได้กลิ่น เราได้ลิ้มรสเราได้ถูกต้องได้สัมผัส เราได้นึกคิด เราชอบ ก็เป็นเรา ชอบท่านเรียกว่าโลภะเจตสิกก็คือสิ่งที่เกิดกับจิตที่ทำให้เราติดข้องต้องการ เกิดขึ้นแล้ว ก็ดับไปแล้วล่ะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ทานอาหารอร่อยก็ยังคิดถึงอยู่ หรือตั้งแต่เดือนที่แล้วไปทานอาหารแล้วไม่อร่อย หรือไปเห็นสิ่งที่ ไม่ชอบใจ ก็ยังคิดว่าเป็นเราเห็นในสิ่งที่ไม่น่าพอใจหรือว่าได้รสที่ไม่น่าพอใจ ก็เหมือนยังอยู่แท้ที่จริงแล้วนี่มันผ่านมานานแล้วมันดับไปนานแล้วด้วยความไม่รู้ว่ามันเกิดมันดับเราจึงยึดมั่นถือมั่นว่า ชอบก็เป็นอันเดียวกับเรา ไม่ชอบก็เป็นอันเดียวกับเราเพราะไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าไม่มีเราหรอกพอเกิดแล้ว แล้วก็แปรเปลี่ยนแล้วก็ดับ จึงไม่มีความเป็นเราเขาสัตว์บุคคล เมื่อไม่รู้จึงติดข้องต้องการอยากได้ในสิ่งที่น่าปรารถนาทั้งรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วก็แสวงหาในสิ่งที่ คิดว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเราทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงก็ ทำให้เป็นสิ่งที่เราจะต้องแสวงหาด้วย จริงจัง อย่างสุดชีวิตเหมือนกับสิ่งเหล่านั้นนี่จะอยู่กับเราตลอดไปแท้ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นนี่ไม่มีอะไรเลยที่จะ อยู่กับเราตลอดไปแม้แต่ละขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรสถูกต้องสัมผัสนึกคิดนั้นก็ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป ร่างกายอันนี้ก็แปรเปลี่ยนทุกขณะ เกิดดับทุกขณะ เสื่อมทุกขณะแต่เราไม่ได้พิจารณาก็จะไม่เห็นท่านจะเห็นว่าตั้งแต่เราคลอดมาหรือตั้งแต่ปฏิสนธิมาจนถึงเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันแปรเปลี่ยนไปตอนไหนแต่ก็ค่อยแปรเปลี่ยนไปทีละขณะทีละขณะทีละขณะ30 ปี 40 ปี 50 ปี 60 ปี 70 ปี 80 ปี ก็ดูเหมือนว่ายังไม่เปลี่ยน แต่แท้ที่จริงแล้วก็เปลี่ยนไม่รู้ว่าเปลี่ยนตอนไหนเพราะว่าเราไม่ได้พิจารณาก็ไม่เห็นเพราะความไม่รู้นี่แหละจึงทำให้เกิดความติดข้องต้องการที่ท่านเรียกว่าเป็น กามตัณหา แล้วก็ติดข้องในความมีความเป็นเป็นเราเรามีนั่นเป็นของของเรา ในความเป็น คราวนี้เมื่อเรามีอยู่อย่างนั้น หรือร่างกายเรามีอย่างนี้ ก็ไม่อยากจะ ให้มันแปรเปลี่ยนไปคือไม่อยากให้มันแก่ ไม่อยากให้มันเจ็บไม่อยากให้มันตายก็ไม่อยากมีไม่อยากเป็น อันนี้เพราะไม่รู้ความจริงว่า จริงๆแล้วนี่เป็นธรรมะทั้งหมดเลยตัวของเราเป็นธรรมะทั้งหมดเลย สิ่งที่ปรากฏแต่ละขณะเป็นธรรมะทั้งหมดเลยก็คือเป็นความจริง จริงอย่างไรก็คือเกิดและก็ดับไม่มีเราเขาสัตว์บุคคลตัวตนเหลืออยู่เลย ทุกอย่างว่างเปล่าเหมือนอากาศ ท่านเรียกว่าการดับทุกข์ ดับทุกข์ก็คือดับอะไรก็คือดับความไม่รู้นั่นแหละ ท่านเรียกว่านิโรธนิโรธะคือดับทุกข์ และวิธีที่จะดับทุกข์ล่ะท่านเรียกว่ามรรคคือทางแห่งการดับทุกข์ได้แก่ปัญญา ปัญญาก็คือรู้ทั่วตามที่ได้พูดถึงเมื่อกี้นี้ว่า แต่ละขณะไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตนมีแต่ธรรมะเท่านั้น คือสิ่งที่เป็นจริงภาษาบาลีท่านใช้คำว่าธรรมะ ส่วน ภาษาไทยท่านเรียกว่า ความจริง ความจริงนี้ไม่จำเป็นที่จะต้อง เป็นชื่อ แต่ความจริงนั้นนี่เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีชื่อแล้วเข้าใจในสิ่งที่ไม่มีชื่อนั้น ถึงที่สุดที่เรียกว่าปัญญานั้นคือรู้ทั่วนั้น โดยไม่ต้องเรียกว่าปัญญาก็ได้หรือไม่ต้องเรียกว่าวิชาก็ได้ วิชาแปลว่ารู้แจ่มแจ้งรู้อย่างพิเศษ ปัญญาแปลว่ารู้ทั่วรู้ทั่วจนไม่มีอะไรที่จะต้องสงสัยแล้ว ในความเป็นของของเราในความเป็นเราในความเป็นตัวตนของเรารู้ว่าเป็นสภาวะธรรมอันหนึ่งที่ว่างเปล่าดุจอากาศ ในโลกนี้ก็จะไม่มีใครรู้จักเราแล้วเราก็จะไม่รู้จักใคร แต่ละขณะแต่ละขณะแต่ละขณะ แล้วก็ในที่สุดเป็นสมมุติมรณะคือ จิตตายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป คำว่าจิตตายหมายความว่าจุติจิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ก็สิ้นสุดความเป็นมนุษย์ความเป็นคนคนนี้ ความเป็นของของเราเป็นเราตัวตนของเราทั้งหมดเลยทรัพย์สมบัติสิ่งของต่างๆที่ยึดมั่นถือมั่นในความมีความเป็นก็หมด ก็ปฏิสนธิใหม่ถ้าหากว่ายังมีกิเลสอยู่ก็เป็นเช่นนี้ อันนี้ท่านเรียกว่าเป็นมรรคคือทางถึงความดับทุกข์คือดับอวิชชาอันเป็นเหตุแห่งทุกข์นั่นเอง เมื่อปัญญาเกิดขึ้น อวิชชาก็หมดไปก็เหมือนกับเรารู้เพิ่มขึ้นความไม่รู้เราก็หมดไปหมดไปหมดไปตามลำดับ นั่นแหละก็คือละคลายความเป็นตัวตนสัตว์บุคคลเราเข้าได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด อันนี้ถือว่าเป็นมงคลอย่างสูงสุดวิชานี้หรือปัญญานี้ คือพระธรรมที่พระองค์ทรงประทานนี้ เมื่อเข้าใจอย่างถึงที่สุดแล้วก็หลุดพ้นจากความไม่เข้าใจท่านเรียกว่าวิมุตติ หลุดพ้นจากความไม่เข้าใจ เมื่อความเข้าใจเกิดขึ้น เมื่อรู้ตามความเป็นจริงว่าหลุดพ้นแล้วไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลท่านเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะก็คือรู้และเห็นว่าหลุดพ้นแล้ว จากการยึดมั่นถือมั่นในความเป็นเราเขาสัตว์บุคคล ในสิ่งทั้งปวง นี่ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดและก็วิชาอันสูงสุด เป็นมงคลอันยอดเยี่ยมแล้วก็วิชาอันยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะพูดในแง่ของนาถกรณธรรมในที่สุดก็จบลงที่ปัญญา ไม่ว่าจะพูดในฐานะของความเป็นวิชาสามในที่สุดก็คือ อาสวัคยญาณวิชาคือปัญญาที่ขจัดอาสวะทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นวิชาหกก็ รวมลงในปัญญา ไม่ว่าจะเป็นวิชาแปดก็รวมลงใน อาสวัคยญาณหรือปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วขจัดอวิชชาที่เป็นมูลเหตุแห่งอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ ถือว่าเป็นมงคลอันยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นสุดยอดของการศึกษาไม่ว่าจะเรียกว่าในนัยยะของ ศีลสิกขา ความประพฤติทางกายทางวาจาที่ดีงาม วิรัตงดเว้นอกุศลทางกายทางวาจา หรือเป็นจิตตสิกขา เมื่อกุศล เกิดขึ้นอกุศลก็ไม่เกิดก็เป็นความสงบแห่งจิต หรือจะเป็นปัญญาสิกขาก็การศึกษาหรือว่า วิชาเกี่ยวกับความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง และคลายความเป็นตัวตนสัตว์บุคคลได้ อันนี้เมื่อรวมลงแล้วก็รวมลงในปัญญา คำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งพระธรรมวินัยทั้งปวงนี้รวมลงในปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นทำให้หลุดพ้นเป็นวิมุตติ หลุดพ้นจากอะไรหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งปวง ก็ถึงความดับทุกข์ทั้งปวงได้ไม่ทราบว่าอาจารย์กาญจนาพอที่จะมีตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาที่ ได้ชื่อว่าเป็นการศึกษาอย่างยอดเยี่ยมได้ชื่อว่าเป็นการศึกษาอันสูงสุดในพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้
ทรงแสดงไว้ใน อนุตตริยสูตรว่า ก็สิกขานุตตริยะเป็นอย่างไร ดูกราภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมศึกษาศิลปะ เกี่ยวกับช้างบ้าง ม้าบ้าง รถบ้าง ธนูบ้าง ดาบบ้าง หรือศึกษาศิลปะชั้นสูงชั้นต่ำ ย่อมศึกษาต่อสมณะหรือพราหมณ์ผู้เห็นผิด ผู้ปฏิบัติผิด ดูกราภิกษุทั้งหลาย การศึกษานี้มีอยู่ เราไม่กล่าวว่าไม่มี ก็แต่ว่าการศึกษานั้นเป็นการศึกษาที่เลว เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ประเสริฐ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อความดับ เพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ดูกราภิกษุทั้งหลาย ส่วนผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่น มีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหว มีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมศึกษาอธิศีลบ้าง อธิจิตบ้าง อธิปัญญาบ้าง ในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว การศึกษานี้ยอดเยี่ยมกว่าการศึกษาทั้งหลาย ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อความบริสุทธิ์แห่งสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไร เพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญายธรรม เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน ดูกราภิกษุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลมีศรัทธาตั้งมั่น มีความรักตั้งมั่น มีศรัทธาไม่หวั่นไหว มีความเลื่อมใสยิ่ง ย่อมศึกษาอธิศีลบ้าง อธิจิตบ้าง อธิปัญญาบ้าง ในธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้ว นี้เราเรียกว่าสิกขานุตตริยะ
จะเห็นได้ว่าการเป็นผู้ที่มีศิลปะ หรือวิชาการต่างๆนั้น เป็นมงคลทั้งในระดับของชาวบ้านทั่วๆไป ระดับธรรมดา แล้วก็เป็นระดับที่เป็นมงคลอย่างสูงสุดหรือมงคลอดุดม ทำให้ถึงที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวงได้